ต้องเอาให้ได้นะ
แต่เกมเมื่อกี้หนักหน่วงของ Reverse Red เหมือนกันนะครับมาดูเกม 2 อย่างรวดเร็วครับปลายเครื่องบินออกจากมัสไซไปที่ Intellect Center ครับ
แล้วเป็นแบบนี้ CGT มาแล้วด้วย ถึงจะไม่มี RQ แต่จะเป็นทีมไหนครับที่ไปเยือนใกล้ๆ น่าจะเป็น JV หรือเปล่า
JV เนี่ยอาจจะ เฉียดเฉียดนิดหน่อยครับ แต่ส่วนใหญ่จะไปลง Intellect Center แล้วนะตอนนี้ครับ ผมว่าซ้ายบนมิวเซียมเนี่ยเยอะครับ โอ้โห ลงเหมือนเดิมว่ะทวินบริดนะ
เสี่ยงเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าเดคาเมืองนี้ Onyx กับ P Sport
แล้วมิวเซียมเหมือนจะไม่มีคนไปครับเป็นโทดักทีมเดียว
อ้าวโล่งเลยอย่างนี้
นะครับ โอ้แล้ววงฟ้า2ทีมครับโฮมบอยส์กับแรงกิ้งเมื่อวานอะโฮมบอยเล่นข้างบน นะครับน่าจะย้ายเมือง
โซนฟ้า
ย้ายมาเจอครับ รีเวิร์สเรก็เหมือนจะเจอเอาแล้วครับมาแล้วครับ วงฟ้าซะด้วยครับอลิฟ ยิงอ่ะปืนอะไรอะ1 damage เมื่อกี้
ฮะ
ยิงเบาแท้วะ
AN 94 ก็ยิงอะไร damage หนึ่งอะ
โอ้โหยิงยังไงขึ้น1 damage
ตกใจเลยตรงนี้ลง
เอามือไปตบหัวยังจะแรงกว่า
<laughs> สะดุ้งเลยยิงอะไร
เอามาครับโฮมบอยกับแรงกี้เอ้าวิ่งไปเอา trade กันไปครับ1-1
แล้วโดนเลยครับแบบนี้ เพิ่งจะเปิด Booyah นะครับแรงกิ้งสปอร์ตจะจบเร็วเลยหรือเปล่าครับ
ครับ แต่ว่าเหมือนจะดึงกันขึ้นมาแล้วแรงกิ้ง
โดนยาวๆไปครับเกมนี้ โอ้พอไม่มีใครทับเยอะเท่าไหร่เกมนี้เราดูแห้งๆไปหน่อยนะครับ แต่ดูเหมือนจะมีบางทีมที่อาจจะต้องเร่งเครื่องหน่อยนะครับในเกมที่แล้วนี่ AV Radical ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
มาแล้วเนี่ยฮะกะมาแจมเต็มๆแล้วเป็นวงฟ้าด้วยถ้าแจมได้นี่ฟาร์ม MM
เท่ากับว่าซ้ายล่าง3ทีม โอ้โหแล้วมาแล้วชงอย่างนี้แล้วโฮมบอย เอาความกล้าเล่นอย่างนี้มาจากไหนและยิงกดไปจากทางแฮนครับกำลังจะล้อมมา Ranking Esport หนึ่งคนก็ไม่ปล่อยครับแบบนี้ยิงเก็บไป ซอยริมครับจาก Ranking Esport และมี AV Radical ที่ได้ยินเสียงปืนกำลังไหลเข้ามาเรื่อยๆครับ โอ้ส่วน River Red นี่ชุบ2รอบแล้วนะ
นั่นน่ะสิ
ไปโดนอะไรมาครับอยากจะทราบจริงๆ
อ๋อมอง
JV ไปหน้าแรกแล้วสบายใจส่วน River Red ครับ อีก3เกมที่เหลือนะ
โอ้ยไม่ได้มองซ้ายครับเมื่อกี้โดนเปิดครับ ไม่น็อกนะรอดตัวไปครับแรงกิ้งแล้ว AVR มาแค่2คนแบบนี้โดนล้อหรือเปล่าจาคิดมาข้างหลังแล้วแล้วเห็นรีเทิร์นเปิดไปก่อนให้ ดันเข้าไปด้านในแล้วออกมาแบบนี้เรียบร้อยสิครับมันเป็น4-2แรงกิ้งสปอร์ตบอกมานี่ มานี่มาแจ้หมา
เฮ้ย มาดิ สามวิลิมจากชาวเวียดนามมาครับ
โอ้ริอาจจะมาแจมใช่ไหมโดนไปดิ
สีลิมครับเรียบง่ายเลยฮะส่วน AV ตรงนี้คุมมา1ตู้1คนชุบไปก่อนออนิกซ์ไหลมาตามแบบ ตามติดเลยครับกะเอาคะแนนเพิ่มเพราะว่าเกมแล้วเองก็เก็บมาได้เยอะด้วยครับ10กว่าตัว แล้วกลับมาปั๊มกับ AV Radical เลยครับประมาทไม่ได้เหมือนกัน จำนวนคนน้อยไม่พอทรัพยากรก็น้อยด้วยครับลงในโซนนี้ โอ้แล้วเปิดไปแล้วครับ1คนครับ เจกปืนเปิด1น็อกดาวน์ครับ1อีลิมและ AV Radical เพิ่งจะชุบ1เหลือวอยครับคนเดียวสไนเปอร์ รีเทิร์นเองก็ชุบแล้วกลับเข้าเมืองไปแล้วด้วยครับ จะดึง3กลับมาได้หรือเปล่า
AVR ครับด้านหน้ามีออนิกเป็นแจ็คนะ ยิงได้หรือเปล่าครับจริงๆยิงได้นะเนี่ย แต่ว่าเลือกที่จะไม่ยิงแล้วรอเพราะว่าตัวเองเหลือแค่คนเดียวนะตรงนี้ว้ายรอไปก็เท่านั้นครับมาแล้วครับเห็นพอดีครับ
รอไปก็เท่านั้นนะเหมือนรอคนไม่มีใจครับรอไปก็ไม่กลับมา
นั่น
เอาแล้ว
ต้นปีเอาเลย
ต้นปีก็เล่นเลย
<laughs> เอามาดูสเตตต่อโฮมบอยครับ
<laughs>
มีออนิกวิ่งอยู่ด้านหน้า4คนด้วยกัน มุมสูงๆแบบนี้ครับ
อุ้ยแล้วโปโคซาครับไปตัดแฟลตชินจากฝั่งของแฟลตมาได้แล้วชินเสีย1คนล้ม1ล้ม2โปโคซ้อนไวมากครับในตำแหน่งแบบนี้แล้วแฟลตครับโดนจนมุมมาจะเทสวนได้หรือไม่ครับแล้วหันมาหนึ่งทีเมอร์ซี่สะบัดซอเข้าหัวคมๆสะบัด1สะบัด2ต่อตัวเหยียบคนน็อกแล้วกระโดดขึ้นไปแล้วโปโก้โดนเกมพลิกทันทีครับบีโอเข้ามา ทีมแฟลตครับเวียดนามกำลังจะทำได้ดีในเกมนี้แต่สะบัด1-2เมอร์ซี่เหลือคนเดียวไหวหรือเปล่า ก็เรียบร้อยครับบีโอรับจบเก็บ2
โอ้โห แต่ รีเวิร์สเรดอยู่บนหลังคาท่านผู้ชม
อ้า
มาแล้ว
ว
ย่องเบาเข้าบ้าน
มาแล้ว
โอ้โห
ขออนุญาต
ออนไฟ headshot ใส่บานไปครับแล้วเก็บ kill ไปเลยส่วนรีเวิร์สเรดต้องการคะแนนอย่างรีบเร่งแล้วแฟลตนี่เหลือแค่3คนจะไปไหนจะไปไหนโอ้โหโดนไปก่อนแล้ว1 น็อกดาวน์ข้างหลังเป็นบีโอเขาว้าไปแล้วครับโอ้ได้แค่
โอ้ย
kill เดียวครับ
จะยื้อครับยื้อเพื่อที่จะชิ่งครับยิงแล้วบิดแต่บิดไม่ได้นะ
เอาสมิงบอกไม่ยอมไม่ยอมหนูไม่ยอมเฮ้ย
โอ้ย โดดยิงเหรอ
โอ้โหโดดยิงทะลุไอซ์วอลครับ ระหว่างนี้ออนไฟก็ไปยิงทองอันมาจาก P Sport นะครับได้มาอีก1 kill Reverse Red ไล่สุดขอบโลกแล้วยิงบีโอเปิดจุดไปเห็นแล้วครับต้องวิ่งต้องตามไม่งั้นเขาชุบแน่นอน
ตามสุดแล้วไม่ทราบเหมือนกันว่าจำนวนเหรียญที่เขาถืออยู่เนี่ยเบลถือไปเท่าไหร่ครับ
ครับ
โอ้แล้ววิ่งระหว่างวิ่งไปอาจจะเจอแท่นเหรียญนะแล้วเนียนเอาไปทีละ200-300
รอดไม่รอดครับโอ้ทีมแฟลชครับจบ11ไปเลย3 elim จาก Reverse Red
ลอดช่องไปจังหวะนี้มุมที่เราเห็นนี่ไม่น่าจะโดนนะ
ไม่น่าจะยิงโดน
แล้วโดนเฉยเลยครับแม่นจัดจัด
มาต่อที่ไฟของ RK กับโชดาร์ครับ เปิดมาเป็นทางด้านไฟคีแล้วเซนยิงอาเคร่วงลงไป2คนก่อนเลยครับแล้วออนไฟไปน็อกดาวน์รีเทิร์นมาได้ครับ แฮนเหลือคนเดียวนั่งนิ่งๆ
โอ้ยเกมนี้ดูนิ่งสงบ
เฮ้ยตรงนี้มันมี4ทีมเลยนะครับมี P Sport มี
<laughs>
Ranking มีโทดัก โอ้เยอะเลยครับ
พอมันเป็นโซนฟ้าเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นโซนที่ดึงดูดหลายๆทีมที่เขาต้องการคะแนนมารวมกันอยู่ตรงนี้ด้วย
แล้ววงนะผมบอกเลยเข้าข้อ reverse rate มากขึ้นอยู่กับว่าจะเลือกตรงไหน เป็นผมจะเลือกริมน้ำฝั่งซ้ายเอาสักบ้านหนึ่งเอาสักบ้านหนึ่ง
สักหลัง
เอาสักหลังหนึ่งเพราะว่าถ้าไปเล่นฝั่งขวาเนี่ยด้วยพื้นที่ของวงแล้วทีมมันน่าจะเหลือเยอะ มันอาจจะตีทางด้านของคนที่ยืนรับอยู่ตรงกลางได้พื้นที่โล่งเยอะนะครับตรงนั้น
แต่ซ้ายคนเยอะมากเลยเมฆ
นะแต่ซ้ายคนเยอะแต่ว่ามีบ้านอะไรกันนั่งเฉยๆก่อนปิดได้ ปิดได้
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่จะมาพังทฤษฎีที่พี่เมฆกับผมได้คิดเอาไว้คือประตูวาร์ป
ใช่
ทฤษฎีนี้อาจจะโดนทำลายได้ด้วยการเปิดวาร์ปแล้วพุ่ง
วาร์ปมาเลย
ทิ่มเลย
แต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละถ้าอยู่ฝั่งขวาไว้ก่อนเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะโดนประตูวาร์ปทิ่มมาเหมือนกันแล้วมันอาจจะโดนข้างหลังล่อด้วย
<laughs> โอ้โหวาร์ปแบบว้าวุ่น
คือตอนนี้เราเล่นดักเขาง่ายๆมันไม่ได้แล้วมันก็ต้องดูว่าถ้าดักเนี่ยมันอาจจะโดน ขนาดมันเป็นพื้นที่โล่งเขาก็ใช้วาร์ปมาได้แต่ตอนนี้ครับ reverse red ครับยิงรีเทิร์นไปอีก1 kill ครับ
แล้วเปิดมาแล้วแข่งกันปีนตึกหรือเปล่า พีสปอร์ตเนียนอีกแล้วเกมที่แล้วไปเนียนอยู่ห้องลับรอบนี้จะเอาดาดฟ้าแต่วงไม่เป็นใจครับโดดเข้าไปยิงก็ออกแล้วเปิดหัวเลยจากดอนคลายครับน็อกเอฟไป แล้วจี้มาแบบเพิ่มเติมด้วยครับฝั่งของวีสปอร์ต2อีลิมครับในรักษาอันดับเอาไว้และพื้นที่แบบนี้เขาต้องการมากๆครับพีสปอร์ต
ดูกันด้านล่างเป็นออนิก ได้ยิงไหม โอ้โหตามติดๆเลยครับบานโดดลงจากหลังคาแล้วโอ้จังหวะโดดลงนี่เจ็บเหมือนกันนะ
เจ็บใจเลยฮะแบบนี้พีสปอร์ต จริงๆก็ได้เปรียบมาตั้งแต่แรกๆด้วยแต่ว่าไปเสียเวลาชุบครับทำให้กลับมาแต้ม elim เนี่ยโผล่แค่2เท่านั้น ไล่ตามขอบไปเรื่อยๆครับในส่วนของทีมไทยเองก็มีในส่วนของ CGG กำลังดันเข้ามาอย่างช้าๆครับ เกมนี้เองวงก็อยู่ที่ Reverse Red ด้วย
JV ก็ดันมาจากข้างบนนะ
ใช่
เอาแล้วครับโฮมบอยครับดึงกลับมาได้แล้วเซนไปเก็บคิวลัสมาแล้วฮองอันยิงจาคิดร่วงลงไปฮะ1น็อกดาวน์ อิบะเก็บจาก RK มาอีก1ทีมครับจาคิดครับ
โอ้ยแล้ว โซนบ้านซ้ายพี่เมฆโดนโททักคุมแล้ว และรีเวอร์เรสอยู่ไหนครับ ยึด
ไม่รู้ไปอยู่ไหนน่าจะไปเลือกฟาร์มโทเปียหรือเปล่าครับ
วงเปลี่ยนหรือเปล่าครับ รอดูวงก่อนครับวง2ยังตัดสินอะไรไม่ได้ แล้วก็ยังประมาทไม่ได้ด้วยเพราะว่าเหลืออยู่กันทั้งหมด10ทีมครับท่านผู้ชมครับ เช็คจุดกันมา
จริงๆด้วยครับ Reverse Red เลือกฟาร์มโทเปียครับ
อุ้ยแล้ว JV เจอแล้วครับแวะข้างทาง AV Radical แล้วขับรถไปทิมแล้วเจอรีเทิร์นก่อนหนึ่งคนเปิดใบเข้ามามุดใต้รถมอเตอร์ทักแต่ว่ามุดแบบนี้ไม่อ้าว แล้วเสียฟรีหนึ่งคนเลยครับประมาทเกินไปครับแบบนี้สำหรับ JV แล้วขับรถซื้อเวลาครับหลอกจุกมาโอ้โหลิมิตต้องตามมาเอาให้ครับ
คือไปยิงพรีไฟรอแล้วมันไม่โดนเลยครับมันไปโดนยางล้อหมดเลย
แล้วต้องเสียเวลาชุบด้วยครับ แต่ว่าน่าจะไม่ห่างเกินไปไหมแล้วหันกลับมาโอ้โหโดนหลังเข้าครับ JV เซอร์ไพรส์มาจากทางโฮมบอยครับ
แล้วเหมือนจะเป็น CGGG ที่ยิงโปเตเต้ร่วงไปด้วยครับทอรัสครับจบอันดับ10ไปเนมเลตเก็บทางด้านของ AVR มาอีกหนึ่งคนหรือเปล่าครับเมื่อสักครู่หรือว่าเป็นทอรัสนะฮะ
โอ้ยเลย แล้ว JV แบบนี้จะหาทางแก้อย่างไรครับ ต้องมีเครื่องกระโดดไหมกับการเร่งเวลาตัวเองให้เข้าไปในวงให้เร็วที่สุด โอ้แต่ดูเหมือนไม่ได้ฟาร์มผ่าน airdrop มาด้วยนะพี่เมฆ
ใช่ครับแต่ว่ามีรถอยู่ด้านหน้าของตัวเองนะครับ4นาทีผ่านครับ เหลือ 9 ทีมแล้วตอนนี้โอ้โห
หนักมาก
Reverse Red ครับ เลือกเล่นตรงนี้ แต่อย่าลืมนะไอจุดได้เปรียบเรื่องมุมสูงตอนนี้มันโดนลดทอนโดยประตูวาร์ปไปแล้ว
ใช่
บางจังหวะเนี่ยถ้าโดนโถมขึ้นมุมสูงเนี่ยอาจจะเล่นได้ยากกว่าอยู่ข้างล่างด้วยซ้ำไปนะครับ
ก็ยิงเช็คมาครับรถจากทีม JV Sport รถระเบิดไหมแล้วโทรักตัดมาตรงนี้เจอกับโฮบอยครับจากข้ามฝั่งมาชุบแต่ว่าโดนตัดมาจากเซนตอนนี้5อีลิมครับจากโทรัก เช็คไปครับพื้นที่ค่อยๆบีบเข้ามาครับเหมือนจะไปจบที่ฟาร์มโทเปียด้วยนะที่ในฝั่งของ River Race เองไปโซนดักเอาไว้เยอะแล้วด้วยครับ ไปเรื่อยครับ NB
อ้าวแล้ววันมอครับยิงลิมิตร่วงไปอีกหนึ่งคนครับ JV จะถูกหยุดไว้ตรงนี้หรือเปล่า ไปไปมาๆวันนี้ JV เก็บแต้มได้น้อยมากครับ Reverse Red ออกจากฟาร์มโทเปียดีดมาบ้านตรงนี้แล้วครับ
อ่านวงดีครับเกมนี้อาจจะมีโอกาสลากจบ top 3 ได้ ส่วน CG ต้องเคลียร์กับ AV Radical กันครับโดนเขาจุกซื้อเวลา เปิดจุดให้กับทีมไปเยอะเกินไป แล้วหาแล้วประจันเนียนครับแต่ว่าไม่พลาดครับสำหรับปีเตอร์คมๆมาปิด
โอ้โห
AV Radical ไป
พีสปอร์ตเหมือนจะตั้งประตูวาร์ปแล้วเหมือนกันนะครับกะจะวาร์ปไปบริเวณที่ออนิกอยู่
มาเลยครับแบบนี้โอ้แล้วออนิกครับจะเนียนอ้าวนี่มันประการ top 2นี่นาขึ้นมาซัดกันโอ้แล้วคนที่ได้คือในส่วนของเอฟครับ ปิดออการ์ดไปแล้วปืนฮิวยิงปิดไปเลยครับและยื้อไปเลยครับยัน top 3
รอดูวงต่อไปครับวงที่4ปึ๊บโอ้โหเนี่ยระหว่างกลางครับ แล้วตรงนั้นเนี่ยก็คือที่ที่ออนิกอยู่ด้านบนเนี่ยแหละ
ใช่ และเสาต้นนั้นนะคือการันตี top 3ซะส่วนใหญ่นะฮะและทีมนี้เขาชอบเล่นพื้นที่ด้วยไงออนิกส์เนี่ย
รีเวิร์สเรสขยับเข้ามาแล้วนะครับ ในวงมีสมิงอยู่ด้านนอกคนเดียว
ถึงเช็คมาเรื่อยๆครับค่อยๆกินพื้นที่มาพีสปอร์ตเกมนี้ก็ประคองมาครับเห็นอย่างนี้ยังเหลือกัน8ทีมนะครับ เจบีคูก้าโดนเปิดเข้ามาครับ dashing ออกไป ยื้อซื้อเวลาไปแล้วไหลมาเจอตอใหญ่ครับ CGG โอ้โหแล้วปิด JV เลยครับจบอันดับ8
7 elim จาก CGGG จะใส่ต่อกับ P Sport หรือเปล่าครับ และแยกเป็น 2-2 ล้อม P Sport ไว้
โอ้โหแล้วจูออกไปได้บ้านด้วยขึ้นหลังคามากดดันแล้วพีสปอร์ตอยู่ในมุมต่ำครับ ระเบิดสักลูกไหมน่าจะสะดุ้งได้อยู่
โอ้แล้วดูโทดักครับขยับเข้าวงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะใช้กระจก ประตูวาร์ปเข้ามา
มาเรื่อยๆครับเช็คก่อน ริเวอร์เรสครับค่อยๆขยับมาไม่ใจร้อนนะรอบนี้อ่านวงดีขยับ 3-4 ครั้งได้พื้นที่สวยตลอด
มี elim ในมือแล้วด้วยนะครับเอาครับพีสปอร์ตโดนดักวงโดย CGGG แบบนี้ยากครับ ranking จบ 6 ไป เกมนี้ทีมไทยยังเหลืออยู่ 2 ทีมนะครับ น่าจะเป็นทีมไทยแล้วหรือเปล่า แล้วคอสคิว double knock จากเนตไปได้ แล้วคอสคิวยิงซ้ำไปอีกแล้วเป็นวันมอที่เก็บครับตัวสุดท้าย เนโรจาก PE คนเดียวครับ รอดได้ยังไงก่อน
ไม่น่านะเหมือนพยายามไม่อยากเสิร์ฟแต้มเดียวให้ CG ไม่เอาดีกว่าแต่ไม่รอด11 elim ครับจาก CGG ตอนนี้ทีมไทยเหลือ2ทีม4ใน2 2ใน4ตอนนี้เป็นทีมไทย ดันมาเรื่อยๆครับริเวอร์เรสกำลังปวดหัวกับออนิก1คนด้วยในบ้านไม้ ส่วนโทดาร์กเองครับยิงกดดันมาสมิงน่าจะโดนกด4อยู่ครับฝั่งซ้าย
ดีว่ามันเป็น ในส่วนของเต็นท์นะครับ เต็นท์จอร์จแฟร์ตรงนี้
โอ้หิวเลยนะจอร์จแฟร์โอ้ของกินเยอะ
<laughs> โอ้แล้วดูครับ วงเนี่ยถ้านับกันจริงๆวงจะบีบ CGGG ก่อน CG ต้องขยับแล้วเอาแล้วล่วงครับวันมอ
เฮ้ย
โดนเซาหมิงยิงไปแล้วเป็นไดมอนด์เก็บออนิกไปได้อีกหนึ่งคนแล้วปีเตอร์ต้องแดชเอาตัวรอดมาก่อนครับ
เอาแล้วแบบนี้หรือว่าเราจะมีแววได้สัมคนไทยกันแล้ว
จะเป็น reverse race หรือเปล่าอยากถาม reverse race นะอยากถามเกี่ยวกับเมื่อวานสักนิดหนึ่งครับ
มาแล้วตรงนี้เฮ้ยสะบัดมายิงใส่หมุนหมุนไดมอนด์แล้วหมุนมาเป็นคอสคิวยิงใส่เข้าไปตามเข้ามาต่อจะชุบเนมเลสครับเหมือนชุบไม่ได้แต่ว่าไดมอนด์ตัดหนึ่งเข้ามาออดไฟน็อกดาวน์แล้ววันมอไปยิงสมิงมาได้ครับซึ่งสมิงก็ปวดหัวกับโทดาร์กอยู่ข้างนอกด้วยยิงโคบก็ยากแล้วแล้วรีเวิร์สเลสยิ่งยากเข้าไปอีกครับ CGG ดันเข้ามาต่อเนื่องด้วยจังหวะต่อมา13 elim ยังคงทำเกมมาต่อเนื่องครับ CGGG วุ่นวายมากครับแล้ววนไปวนมาโทดาร์กเข้ามาแจมแล้วครับแก๊งมาเลเซีย ตัดเข้ามาเอ็กโกซี่แดชถอยออกมาก่อนครับแล้วปล่อยให้โทดาร์กเล่นต่อเลยครับโอ้โหอาศัยชุลมุนได้ดีจริง
แต่ว่าโทรักเองเนี่ยจำนวนของจำนวนคนยังเหลืออีกเยอะครับ CG จะออกจากบ้านได้หรือเปล่า
โอ้โห
Reverse Red เนี่ยเสียคนเยอะกว่าแล้วเนี่ยฮะ double knock ไปแล้วครับสำหรับ CGGG ครับ
ไหลเนียนไหลเนียนเลยครับกลายเป็น CG อยู่ในมุมอับครับอันตรายจริงๆส่วนออนิกข้างบน F ครับปล่อยเขาไปเถอะครับครับ top 2 แน่ๆแล้วแต่ว่าด้านล่างครับ ชุลมุนมากครับ CG เกิดความกดดันเกิดขึ้นครับบ้านไม้หลังนี้จะออกยังไง โทดากดดันมา
โอ้แล้วยืนเฝ้าครับเฝ้าสองฝั่งด้วยเพราะมีรีเวิร์สเรสเฝ้าอีกฝั่งหนึ่งไว้
โอ้แล้วลงแล้ว CG เลือกที่จะชาร์จครับลงมาเจอเสิร์ฟครับ
โอ้โห
double knockdown ไหลเข้ามาจากโทดาครับแล้วทีนี้น็อกไปทันทีครับเก็บแบบต่อเนื่องเหลือ2คนจากฝั่งของ CDG มีเข็มชุบแบบเนียนๆเหมือนเขาจะไม่ซ้ำโอ้โหแต่ซ้ำทันครับแย่แล้วแบบนี้รีเวิร์สเลสครับต้องเอาเลยครับเราจะไม่จบที่3ครับ
โอ้ย
เราจะไม่จบที่3ครับ ต้องไปต่อครับออนิกยังคงเนียนอยู่ข้างบนครับโอ้แล้วรีเวิร์สเลสจบ3ครับผมแล้วแบบนี้ ออนิก top 2ครับ
โอ้ยแล้วนี่ครับโอ้โห
โอ้โห
อย่างหยาบครับต่อขึ้นมาเรื่อยๆครับ แล้วพันยาครับอุ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
นั่นเลยครับ
ตายครับเรียบร้อย
Booyah แรกครับจากทอทาร์กและเป็น Booyah ที่3ในวันนี้จากลีก MCP ครับผม โอ้เสาไอ้นั่นมันครอบ